สวัสดีครับ มีหนังเรื่องไหนไหมครับ ที่เพื่อนๆดูแล้ว ให้มันจบที่ภาคแรกน่ะดีแล้ว หรือหนังเรื่องไหนที่คิดว่าควรสร้างภาคต่อออกมา จบแบบนี้มันค้างคา คลิปนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปพบกับหนังที่ควรสร้างภาคต่อ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ World War Z 2 World War Z คือหนังเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่ออกฉายในปี 2013 แล้วก็ประสบความสำเร็จพอตัวเลยล่ะครับ หนังได้ซูเปอร์สตาร์อย่างแบรด พิตต์มานำแสดง และสามารถโกยเงินไปมากถึง 540 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันก็เพียงพอที่จะทำให้หนังมีภาคต่อออกมาได้อย่างง่ายๆ 7 ปีผ่านไปครับ โปรเจกต์การสร้าง World War Z 2 มีปัญหามาโดยตลอด โดยเฉพาะการหาตัวผู้กำกับ หนังภาคแรกกำกับโดยมาร์ค ฟอสเตอร์ แต่ดูเหมือนว่าตัวของมาร์คและแบรด พิตต์จะมีปัญหากันเล็กน้อยครับ เขาก็เลยไม่ได้กลับมากำกับภาค 2 ต่อมาผู้กำกับ J.A. Bayona จากหนังสึนามิเรื่อง The Impossible ก็ลงชื่อเข้ามากำกับ แต่ไม่นานก็ถอนตัวออกไป ตามมาด้วยผู้กำกับเดวิด ฟินเชอร์ ที่ดูเหมือนว่าจะไปได้ดีกับโปรเจกต์นี้ บทหนังก็เสร็จแล้ว แถมวางแผนเตรียมงานสร้างเสร็จสรรพ มีโลเคชั่นถ่ายทำมากถึง 5 ประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ แต่สุดท้ายค่ายหนังพาราเมาท์ตัดสินใจยุบโครงการภาคต่อแบบกระทันหัน โดยให้เหตุผลว่าหนังใช้ทุนสร้างสูงเกินไป และมีความเสี่ยงที่จะทำให้พาราเมาท์ขาดทุน The Last Airbender 2 ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ถึงแม้ว่า The Last Airbender จะมาพร้อมกับคำวิจารณ์ที่ย่ำแย่ แฟนการ์ตูนถึงขั้นสาปส่ง แถมคว้ารางวัลสุดยอดหนังห่วยประจำปี 2011 เก็บกลับบ้านมากถึง 5 สาขา ไฮไลท์ก็คือภาพยนตร์ยอดแย่แห่งปี แล้วก็ผู้กำกับยอดแย่ M. Night Shyamalan แต่ถ้ามาดูกันที่รายได้ของหนัง หนังใช้ทุนสร้างสูงถึง 150 ล้านดอลลาร์ ทำรายได้ในอเมริกาไป 131 ล้านดอลลาร์ รวมรายได้ทั่วโลก 319 ล้านดอลลาร์ เจ็บตัวไม่ค่อยสาหัสเท่าไหร่ครับ ผมว่าก็ยังพอที่จะเข็นภาคต่อออกมาได้อยู่นะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ากระแสในแง่ลบจากคนดูนี่แหละครับ ที่ทำให้ค่ายหนังไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงทุน จริงๆก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ หนังจบแบบค้างเติ่ง และพร้อมที่จะสานต่อเรื่องราวไปได้อีกไกล ผู้กำกับ M. Night ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อ 5 ปีที่แล้วว่า ยังมีแผนที่จะสร้างภาคต่อ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สร้างสักทีครับ สงสารก็แต่โนอาห์ ริงเกอร์ที่รับบทเป็นอัง กะเตรียมแจ้งเกิดเต็มที่ อนาคตในวงการดับ มีหนังในเครดิตทั้งชีวิตแค่ 2 เรื่องถ้วนเท่านั้นครับ The Chronicles of Narnia The Silver Chair ตอนที่นาเนียภาคแรกออกฉายในปี 2005 และทำรายได้ทั่วโลกไปมากถึง 745 ล้านดอลลาร์ หนังถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ จนทำให้ดิสนีย์ดันภาค 2 ที่มีชื่อว่าเจ้าชายแคสเปียนออกมาในปี 2008 แต่รายได้ของหนังกลับไม่ได้ตามเป้า จากนั้นดิสนีย์ตัดสินใจลอยแพหนังไม่สร้างภาค 3 ครับ แต่สุดท้ายผู้สร้างก็ดิ้นรนหานายทุนคนใหม่ จนได้สร้างภาค 3 ที่มีชื่อว่าผจญภัยโพ้นทะเล แล้วก็อีกครั้งที่หนังทำรายได้ไม่เข้าเป้าอย่างที่หวังไว้ โปรเจกต์ภาค 4 อย่าง The Silver Chair หรือว่าเก้าอี้เงิน ที่เตรียมจะสร้างก็เลยเกิดปัญหา นับตั้งแต่ภาค 3 จนมาถึงตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 10 ปีครับ มีข่าวว่าจะสร้างออกมาอยู่เรื่อยๆ ล่าสุด Netflix ได้สิทธิ์ในการนำเอานาเนียมา reboot ใหม่ทั้งหมด ส่งผลให้ The Silver Chair ที่วางแผนจะเป็นหนังโรง ถูกยกเลิกไปในทันที แต่ก็ยังดีนะครับที่เราจะได้ดูนาเนีย ฉบับ reboot พร้อมกับนักแสดงเซตใหม่ของ Netflix Warcraft 2 หนังสร้างจากเกมมักจะไม่ประสบความสำเร็จ Warcraft ก็เป็นหนึ่งในบรรดาหนังพวกนั้นครับ ถึงแม้ Warcraft จะมีต้นทุนที่ดีทั้งฐานแฟนเกม เรื่องราวมหากาพย์ระดับ The Lord of the Rings ทีมเขียนบทเป็นทีมใหม่ แล้วก็ผู้กำกับคนใหม่ด้วยยิ่งดี Salt 2 หนังสายลับหญิงเรื่องเยี่ยมที่ยังคงเป็นที่น่าจดจำของคอหนังแนวนี้ครับ ภาคแรกออกฉายในปี 2010 เป็นงานกำกับของฟิลิป นอยส์ Salt รับบทโดยตัวแม่แองเจลิน่าโจลีซึ่งหลังจากหนังภาคแรกประสบความสำเร็จทำเงินทั่วโลกไปมากกว่า 293 ล้านดอลลาร์ แถมหนังยังทิ้งท้าย เปิดทางให้มีการสร้างภาค 2 อย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายก็ไม่มีการสร้างภาคต่อออกมาสักที เหตุผลหลักๆก็คือแองเจลิน่าโจลีไม่สนใจที่จะกลับมารับบทนำ และช่วงนั้นเธอก็หันไปเอาดีทางด้านงานกำกับด้วยครับ โครงการภาคต่อก็เลยถูกดอง จนมีข่าวว่า Salt อาจจะได้สร้างภาค 2 แต่บทนำไม่ใช่เอเวอลิน Salt แล้วงี้จะเรียก Salt ได้ยังไงครับ สุดท้ายโครงการก็ล้มไป ต่อมาในปี 2016 มีข่าวว่าโซนี่วางแผนที่จะสร้าง Salt เป็นเวอร์ชั่นซีรีส์และ cast นักแสดงชุดใหม่ ผ่านมาแล้ว 4 ปีก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้ดูครับ The Golden Compass 2 หนังแฟนตาซีทุนสูง 180 ล้านดอลลาร์ สร้างจากนิยาย 3 เล่มจบ มีวัตถุดิบชั้นดีไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำเจ้าของรางวัลออสการ์ นิโคล คิดแมน และเจมส์บอนด์คนใหม่ในเวลานั้นอย่างแดเนียล เครก แถมยังมาพร้อมกับงานสร้างที่สวยงามตระการตา โดยเฉพาะงาน CG พี่หมีใหญ่ยอริกเบอร์นินสัน แต่สุดท้ายหนังก็ไม่ได้ไปต่อ เพราะรายได้ในอเมริกานั้นแป๊กสนั่น เก็บไปเพียง 70 ล้านดอลลาร์ ถึงแม้รายได้รวมทั่วโลกจะมากถึง 372 ล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังไม่มากพอที่ New Line จะกล้าสานต่อเรื่องราวที่มีโอกาสเจ๊งสูง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผู้แต่งนิยายฟิลิป พูแมน ออกตัวว่าเขาต่อต้านศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกอย่างเปิดเผย แถมในหนังยังแฝงไปด้วยนัยยะทางศาสนาและการเมืองอย่างชัดเจน นี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หนังถูกต่อต้านและไม่ได้ไปต่อครับ The Divergent Series Ascendant ถ้าจะมีหนังที่สร้างจากนิยายเรื่องไหนที่น่าสงสารที่สุด Divergent คือคำตอบครับ Divergent ภาคแรกออกฉายในปี 2014 มาพร้อมคำวิจารณ์ที่ดีและรายได้ที่เข้าเป้า หนังใช้ทุนสร้างไป 85 ล้านดอลลาร์ เก็บในอเมริกาไป 150 ล้านดอลลาร์ รวมทั่วโลก 288 ล้านดอลลาร์ ผู้สร้าง Lionsgate ไฟเขียว ดันภาคต่อ Insurgent ออกมาติดๆ ถึงแม้รายได้ในอเมริกาของภาค 2 จะลดลง แต่รายได้รวมทั่วโลกอยู่ที่ 297 ล้านดอลลาร์ ด้วยความละโมบตามแบบฉบับนิยายเล่มสุดท้าย Lionsgate ทำการหั่นภาคจบออกเป็น 2 ภาค โดยใช้ชื่อว่า Origin และ Ascendant แต่สุดท้าย Origin ก็แป๊กสนั่น ทำเงินไปเพียง 179 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 110 ล้านดอลลาร์ แต่แทนที่ค่ายหนังจะสร้างให้มันจบๆไป เหลืออีกแค่ภาคเดียวเท่านั้น พวกเขาดันตัดสินใจระงับการถ่ายทำภาคจบ พร้อมกับวางแผนที่จะสร้างเอาไปฉายทางทีวีแทน เชริน วูดดี้ นักแสดงนำของเรื่องไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เพราะสัญญาที่เธอเซ็นไว้ มันต้องออกมาเป็นหนังโรงเท่านั้น สุดท้ายเธอก็โบกมือลา จนถึงตอนนี้ Ascendant ก็ยังคงไม่เกิดขึ้น ล่าสุดผู้อำนวยการสร้างดักลาดวิกออกมาบอกว่าโครงการถูกระงับการสร้างแน่นอนแล้วครับ สงสารคนที่รอดูอย่างเช่นผม ถ้าพวกเขาไม่หั่นออกเป็นสองภาคตั้งแต่แรก เราก็คงไม่ค้างคาขนาดนี้ NATIONAL Treasure 3 นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ โปรเจกต์เจ้าปัญหาของดิสนีย์ 13 ปีผ่านไป เราก็ยังไม่ได้เห็นเบนจามินเกตออกมาล่าขุมทรัพย์สักที จนตอนนี้นิโคลัสเคจก็แก่หง่อมปาเข้าไป 56 ปีแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อปี 2004 NATIONAL TREASURE ภาคแรกออกฉาย หนังประสบความสำเร็จทั้งรายได้และคำวิจารณ์ 3 ปีต่อมา National Treasure Book of Secrets ก็เข้าฉาย แถมทำรายได้มากกว่าภาคแรกด้วยซ้ำ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่ดิสนีย์จะไม่สร้างภาค 3 เพราะหนังมันทำเงินแน่ๆ ซึ่งภายหลังดิสนีย์ก็ออกมาบอกเหตุผลว่าปัญหาหลักๆก็คือบทหนังนั่นเอง ด้วยความที่เรื่องราวของ National Treasure มันพูดถึงการผจญภัย ล่าขุมทรัพย์ ที่อิงเหตุและผล รวมถึงความสมจริงเป็นหลัก ทีมงานก็เลยต้องทำ research กันอย่างหนัก บทหนังก็เลยไม่คลอดออกมาสักที เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าหนังเริ่มเดินเครื่องแล้ว พร้อมกับจะทำเวอร์ชั่นซีรีส์แยกออกมาเพื่อลง Disney Plus อีกด้วย ก็หวังว่าจะได้รู้ความลับหน้า 47 ในหนังสือลับของประธานาธิบดีเร็วๆนี้นะครับ
National Treasure.
Jumper 2 หนังแอคชั่นไซไฟของผู้กำกับ Doug Liman ออกฉายในปี 2008 ถามว่าหนังประสบความสำเร็จไหม ก็ต้องตอบว่าอยู่ในระดับกลางๆครับ หนังใช้ทุนสร้าง 85 ล้านดอลลาร์ ทำรายได้รวมทั่วโลก 225 ล้านดอลลาร์ ไม่มากไม่น้อย ก็พอที่จะสานต่อเรื่องราวในภาคต่อไปได้ หากใช้ทุนสร้างไม่สูงไปกว่านี้ เพราะถ้าว่ากันตามตรง หนังก็มีความเสี่ยงสูงที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ในหมู่คนดูทั่วไปจะชื่นชอบ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ดูซ้ำบ่อยเหมือนกัน แต่ในหมู่นักวิจารณ์ เรื่องนี้ก็โดนสับเละอยู่พอสมควรเลยครับ ตอนจบของหนังถ้าใครจำได้ หนังได้ทิ้งปมเรื่องความขัดแย้งกันระหว่าง Jumper กับเหล่าพาราดิน แถมด้วยประเด็นลูกสาวต่างพ่อที่รับบทโดยคริสเตน สจวต ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าเธออาจจะมีบทบาทใน Jumper 2 แต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นครับ I am Number 4 2 หนังอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างจากนิยายเรื่องดัง 6 เล่มจบ กำกับโดยดีเจคารูโซ และนำแสดงโดยดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนั้นอย่างอเล็กซ์ เพตติเฟอร์ ต้องยอมรับครับว่าตอนที่หนังออกฉายในปี 2011 หนังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ผู้สร้างหวังไว้ หนังใช้ทุนสร้างไปกว่า 60 ล้านดอลลาร์ ทำรายได้ในอเมริกาไป 55 ล้านดอลลาร์ รวมทั่วโลก 149 ล้านดอลลาร์ ยังไม่สูงพอที่ผู้สร้างจะยอมลงทุนเข็นภาคต่อออกมา ก็คล้ายๆกับ Jumper แหละครับ มันมีความเสี่ยงสูงที่จะเจ๊ง ถึงแม้ในฝั่งคนดูทั่วไปจะชื่นชอบมากขนาดไหนก็ตาม ผู้สร้างเขาก็คงไม่อยากเอาเงิน 50 ล้านดอลลาร์มาละลายเล่นแน่นอน น่าเสียดายที่หนังไปได้แค่ภาคเดียว ก็คงต้องรอค่ายหนังสักค่ายเอามา reboot สร้างใหม่ จะฉายโรงหรือทำเป็นซีรีส์ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ หลายคนน่าจะอยากเห็น Number 6 ปล่อยของมากกว่านี้แน่นอน จริงๆ ยังมีหนังอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่ไปไม่ถึงฝั่งฝัน อดสานต่อเรื่องราวที่ตั้งใจเอาไว้ อย่างเช่น จอห์น คาร์เตอร์ เอรากอน เพอร์ซี่ แจ็กสัน Ender Game The Mortal Instruments Beautiful Creatures Prince of Persia: The Sands of Time Hancock District 9 Lemony Snicket's A Series of Unfortunate Events The Seeker: The Dark is Rising Inkheart The Spiderwick Chronicles และอีกมากมายหลายเรื่องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ